เมื่อเช้านี้มีโยมมาทำบุญที่วัด เล่าให้ฟังว่าเพื่อน ไปสูบ ลมล้อรถไถ แล้วก็ ฝาครอบล้อรถไม่ได้ใส่น็อต สูบลมเสร็จแล้วยางรถระเบิด ฝาครอบตัดศีรษะ ตั้งแต่จมูกขึ้นไปหาย แล้วก็เสียชีวิต อายุไม่ถึง20ไม่ถึง30อายุยังไม่ถึง30ตอนบ่าย 3 โมงเย็นมีโยมมาทำบุญให้เพื่อน อีกคณะหนึ่ง เพื่อน อยู่ที่บ้านหกล้มศีรษะฟาดชั้นหนังสือ ตู้หนังสือตู้ไว้ของ อายุ30กว่าเสียชีวิตมาทำบุญให้เพื่อน เมื่ออาทิตย์ก่อน หมู่คณะเราก็ไป พิจารณาศพที่โรงพยาบาลชลบุรี คนอายุ31มีร่างกายสุขภาพดีเล่นกีฬาแข็งแรง เสร็จแล้วนอนหลับไม่ตื่น ชีวิตไม่แน่นอน พวกเราทุกคน มีชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้ อย่าพากันประมาท อย่าพากันประมาทในวัยในอายุ ความตายปรากฏขึ้นได้ตลอดเวลา เราทุกคนซึ่งเข้ามาอยู่ในเพศผ้ากาสาวพัก อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ พึงทำหน้าที่ ของสมณะให้ดี นักรบ เมื่อออกสนามรบต่อสู้ฆ่าศึกศัตรู ก็ต่อสู้ยอมตาย เพื่อที่จะให้ชนะข้าศึกศัตรู เรานักบวชสมณะ เมื่ออยู่ใน เพศผ้ากาสาวพัสตร์นี้ เราก็ต้องมีความมุ่งหวัง ที่จะต่อสู้กับกิเลส ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรา คือความโลภความโกรธความหลง มุ่งที่จะ ต่อสู้กับกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจเราให้ได้ นั่นแหละคือหน้าที่ของ พระภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีความศรัทธา มีความเพียร ในการประพฤติบัติ ตราบใดซึ่งยังมีลมหายใจอยู่ ก็จะไม่คลายจากความเพียร ให้เราทุกคนอยู่ใน เพศซึ่งเหมาะสม แห่งการประพฤติบัติธรรม แห่งการที่จะพัฒนาจิตใจของเรา ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ที่จะต่อกรกับกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง เป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติ ความโลภความโกรธความหลงก็หาใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ เป็นแต่เพียงอาการของจิต ศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเครื่องที่จะ อุบายที่จะ ต่อสู้หรือละกิเลสให้ออกไปจากจิตใจของเราเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ ที่จะ ละความโลภความโกรธความหลงออกไปจากจิตใจของเรา เมื่อเราเข้ามาบวชมาปฏิบัตินั้น เรามีความตั้งใจแล้วว่า เราจะมุ่งหวังปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นพึงสำรวมจิตใจของเรานั้น ให้อยู่ใน ขอบเขตของธรรมวินัย ให้มีศีลเป็นพื้นฐานภายในจิตใจของเรานี่แหละ สำรวมจิตใจของเรา ไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถึงแม้ว่าเรายังมีกิเลส มีความยึดมั่นถือมั่น ในความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจก็ตาม แต่เราก็จะมีสติสำรวมใจของเรา เมื่อตาเห็นรูป เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ เกิดขึ้น เราก็จะสำรวมจิตของเรานั้นให้เป็นกลาง เมื่อหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น เราก็จะสำรวมจิตของเรานั้นให้เป็นกลางเป็นอุเบกขาอยู่เสมอ มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีสติอยู่ในปัจจุบันธรรม ทำจิตให้เป็นกลางอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม เพราะอาศัย ตาหูจมูกลิ้น กาย เป็นเครื่องเชื่อมต่อในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมื่อตาเห็นรูป เกิดความรู้สึก ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นในจิตของเรานี้ เมื่อหูได้ยินเสียง เกิดความพอใจ เกิดความไม่พอใจ ก็เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานี้ เราก็มีสติ ที่จะเห็นอารมณ์ภายในใจของเรา เห็นกิเลสภายในใจของเรา แล้วเราก็หาอุบายพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน ด้วยความภาคเพียร ในการที่จะ ให้มีสติตั้งมั่นนั้น ก็ต้องอาศัย การทำสมาธิภาวนา อยู่เสมอๆ หน้าที่การงานของพระเรา ก็คือการสำรวม กายของเราในอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อเรามีสติสำรวมใจของเราให้เป็นสมาธิ ก็จะเป็น กำลังของสติซึ่งตั้งมั่นเกิดขึ้น มีสติอยู่ในปัจจุบันจิตใจไม่หวั่นไหวกับลมได้ง่าย แต่เมื่อเรา ไม่มีสติซึ่งตั้งมั่นและไม่ฝึกหัดทำสมาธิภาวนา อยู่โดยสม่ำเสมอ จิตของเรานั้นก็จะหลงไปกับอารมณ์ทั้งหลาย ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจไม่มีที่สิ้นสุด อารมณ์กิเลสก็เผาลนจิตใจเราก่อให้เกิดความทุกข์ก่อให้เกิดความเร่าร้อนภายในจิตใจเรา บางครั้งก็ทำให้จิตใจเรานั้น ไม่สามารถที่จะอยู่ในเพศของสมณะได้ ทำให้จิตใจเรานั้นเสื่อมถอยไป ทุกๆขณะ การมีศีลหรือธรรมวินัยเป็นพื้นฐาน ก็มีความสงบเย็นร่มเย็นในระดับหนึ่ง เมื่อเราบำเพ็ญสมาธิธรรม ทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอเสมอ จิตใจของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็น มีปิติมีความสุขมีอุเบกขาของจิตเกิดขึ้น ด้วยกำลังของสมาธินะ ถ้าจิตใจของเรานั้นยังไม่สงบ เราก็จำเป็นที่ต้อง ปรารภความเพียรอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด ยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มีสติกำกับใจไปตลอดทุกๆอิริยาบถ เมื่อเผลอสติ เราไม่รู้เท่าทันอารมณ์ เราก็พยายามที่จะเสริมสร้างสติให้ตั้งมั่นด้วยการ สำรวม อยู่ในอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ทำให้มากเจริญให้มากด้วยความไม่ท้อถอย เมื่อเราทำความเพียรเช่นนี้ อยู่ทุกๆวัน ความสงบใจก็เกิดขึ้น เมื่อความสงบใจเกิดขึ้นสติก็ตั้งมั่น มีความอดทนอดกลั้นต่อกิเลสต่ออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ยิ่งถ้าเราเป็นบุคคลซึ่งมีสติปัญญา ที่จะพิจารณาเห็นว่า พระภิกษุนั้นอาศัยเพียงบริขาร8หรือปัจจัยทั้งสี่ เพียงเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นแหละ ถ้าเราได้พิจารณาเช่นนี้มีความพอใจ ในบริขารทั้ง8หรือปัจจัยสี่เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะละความโลภ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเราได้ ถึงแม้ว่าจะละออกไปเพียงชั่วคราวก็ตาม ใจเราก็จะมีสติมีสมาธิอยู่ในปัจจุบัน ไม่มีความกังวลกับสิ่งใดๆ การพิจารณาปัจจัยทั้งสี่ก็ตาม เราก็พิจารณาแยกแยะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ตั้งแต่จีวรที่เราอาศัยก็ดี บิณฑบาตก็ดี การขบฉันก็ดี เสนาสนะหรือยารักษาโรคก็ตาม พิจารณาเห็นเป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ และบุคคลผู้อาศัย ก็พิจารณาเห็น เป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาอาศัยซึ่งกันและกันเพียงชั่วคราวเท่านั้นแหละ ไม่นานก็ต้องแตกสลายลงไป ปัจจัยทั้งสี่ไม่หมดไปร่างกายเราก็ย่อมแตกสลายลงไป พิจารณาเช่นนี้อยู่เสมอเสมอ จะเป็นการตัดความโลภในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจของสมณะเรา เมื่อเราตัดความกังวลในเรื่องปัจจัยทั้งสี่ออกไปแล้วเนี่ยมีสติอยู่ในปัจจุบัน เราเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอเราก็จะเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิต ซึ่งเกิดขึ้นมาภายในใจเรา แม้อารมณ์แห่งความโกรธความไม่พอใจก็ตาม ซึ่งเมื่อเราไม่ได้ข้องเกี่ยวไม่ได้คลุกคลีกับสังคมอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ก็มีได้น้อย การพูดคุยกันแล้วก็สำรวมอยู่ในขอบเขตของศีล สำรวมจิตใจเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของสมาธิ พูดแต่น้อยพูดแต่จำเป็น ถึงแม้ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือมีอารมณ์เกิดขึ้นเราก็มีสติ มีปัญญาที่จะพิจารณา ละอารมณ์ความไม่พอใจไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต หรือเจริญเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกัน ใจเราก็สงบอยู่ในปัจจุบัน มีสติอยู่ในปัจจุบันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ใจเรานี้ ถ้าเรามีสติเฝ้าดูจิตใจเรา เราก็จะมีอุบายปัญญาหาเหตุหาผลหาทางละกิเลสให้บรรเทาบางไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต ทำเช่นนี้ไป อยู่เสมอๆทุกๆขณะจิต เรามีสติเฝ้าดูใจเรา ส่วนในเบื้องต้นนั้นเราจะเผลอสติซะส่วนมากก็แล้วแต่ แต่กิเลสอย่างหยาบที่เราเห็นได้ง่ายคือความโลภ ความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจนี้ เราก็พิจารณาละอารมณ์ออกไปเรื่อยๆเมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ เราก็มาพิจารณากายในกายตนนี่แหละ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งกิเลสความยินดีในกามทั้งหลาย เพราะเมื่อบุคคลทั้งหลายมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ว่าเป็นตัวตนของเราเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็เห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงาม และเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นของของตน อันก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนทวนกระแสของจิตพิจารณากายในกายตน ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อจิตเราเห็นเช่นนั้นร่างกายบุคคลอื่นก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ วัตถุธาตุทั้งหลาย ซึ่งไม่มีวิญญาณครอง ก็พิจารณาได้ง่ายเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อจิตเราเห็นเช่นนั้นอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงก็บรรเทาบางลงไป หรือทำให้ดับ หมดสิ้นไปจากจิตใจของเราได้ แต่ในเบื้องต้นการที่จะพิจารณาเห็นกายในกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตน ถ้าเรามีสติเฝ้าดูกายนี้ บางครั้งเราไม่สามารถที่จะเห็นชัดได้ เพราะกายนี้ก็เป็นก้อนธาตุอันหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาที่จะพิจารณาแยกแยะ ให้เห็น ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ใจเราก็ไม่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน เพราะฉะนั้น เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ให้มีสติที่จะกำหนดพิจารณากายในกาย จะยกขึ้นมาพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังหรืออาการ32ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ พิจารณาเห็นเป็นปฏิกูล หรือจะพิจารณาอสุภกรรมฐาน พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือจะพิจารณาธาตุกรรมฐานแยกแยะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ได้ แต่สติปัญญาของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน เพราะในเบื้องต้น การพิจารณากายในกายนั้นจะเห็นได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ทำสมาธิ ทำจิตให้สงบซะก่อนพอเป็นบาทฐาน ที่จะก่อให้เกิดสติปัญญา ในการที่จะยกร่างกายของเราขึ้นมาพิจารณา ถ้าเราไม่มีนิสัย แห่งอสุภกรรมฐาน หรือพิจารณาธาตุกรรมฐานโดยละเอียดในเบื้องต้น เราก็ต้องอาศัย การพิจารณา ร่างกายนี้เพียงภายนอกก่อนซึ่งเห็นได้ง่าย ส่วนต่างๆซึ่งเห็นได้ง่ายคือพิจารณาผม ให้เห็นเป็นปฏิกูล หรือพิจารณาหนัง ที่เรามองร่างกายเราเมื่อไหร่เราก็เห็นพิจารณาเห็นเป็นปฏิกูล หรือนึกถึงโครงกระดูกพิจารณาเห็นเป็นปฏิกูลก็ได้ แต่ถ้าสติปัญญา เรายังไม่แยบคาย ที่จะพิจารณาให้เห็นภายในใจของเรา เราก็อาจจะพิจารณาร่างกายบุคคลอื่น เช่นที่เราได้ไปดูพิจารณาศพที่โรงพยาบาล เราจะเห็นว่า เมื่อคนเราหมดลมไปแล้วเนี่ย ก็นอนเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน เมื่อธาตุลมหมดไป ความอบอุ่นในร่างกายก็สูญเสียไป เหลือแต่ธาตุน้ำธาตุดิน ที่ประชุมกันขึ้นมายังอยู่ เป็นสมมุติอยู่ ถ้าเราได้ไปพิจารณาเห็นรูปภายนอกคือร่างกายบุคคลอื่น เช่นที่เราไปพิจารณาศพที่โรงพยาบาล เขาก็ผ่าให้เห็น กะโหลกศีรษะลอกหนังศีรษะออกเห็นกะโหลกศีรษะ หรือเยื่อในสมอง หรือสมอง หรือว่าโครงกระดูกผ่าออกมา เห็นหัวใจปอดลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ นั่นแหละ เราก็ให้มีสติจำภาพนิมิตนั้น เมื่อเราหลับตาก็ให้นึกถึงภาพนิมิตนั้น หรือลืมตาก็ให้นึกถึงภาพนั้นให้ปรากฏขึ้นภายในใจของเรา แล้วเราก็มีสติปัญญาพิจารณา ภาพนิมิตที่เราเห็นใคร่ครวญพิจารณาให้เห็น แยกแยะออกไปให้เห็นเป็นปฏิกูล แยกแยะออกไปเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของก้อนธาตุนั้น เมื่อสติปัญญาเราพิจารณาเห็นรูปภายนอกให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน จิตเราอาจจะเกิดสลดสังเวช เราพลิกจิตย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตน อาจจะพาลอกหนังศีรษะออกผ่ากะโหลกออก เห็นเยื่อในสมอง พิจารณาให้เห็นว่าก้อนสมองนั้นมีอะไร เป็นเพียงแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ หรือจะพิจารณาหัวใจปอดลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่หรือโครงกระดูก ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นั่นแหละ เราจะเห็นว่า กายเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน มีความไม่เที่ยงมีความไม่ใช่ตัวตน เมื่อสติปัญญาเราพิจารณากายในกาย จิตเราก็จะเห็น เกิดสลดสังเวชเกิดปิติเกิดขึ้น และจิตก็จะรวมเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตสงบแล้วใช้สมาธิอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อใช้สติปัญญาพิจารณากายในกาย ปัญญาก็อบรมให้สมาธิเกิดขึ้น จิตก็พักอยู่ในความสงบ เมื่อจิตถอนออกจากความสงบอยู่มีสติอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะจิตจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมีสติ มีจิตใจไม่หวั่นไหวกับลมได้ง่าย เพราะได้กำลังจากการพิจารณากายในกาย สติ สมาธิ ปัญญาก็เกิดขึ้น เมื่อเรามีจิตเป็นหนึ่ง ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเราจะพิจารณาอารมณ์อีกก็พิจารณาได้ง่าย เมื่อพิจารณาอารมณ์เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ จิตเราก็เป็นกลาง เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาอีก พิจารณาให้เห็น ส่วนต่างๆร่างกายนี้พิจารณาซ้ำๆซากๆพิจารณากายในกายตนให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ถ้าเราพิจารณาอนุโลมปฏิโลมบ่อยๆบางครั้งก็อาจจะเกิดสภาวะของนิมิตเกิดขึ้น เช่นนิมิตอสุภกรรมฐานปรากฏขึ้น เมื่อเราทำสมาธิ จิตเราสงบ อาจจะเห็น ภาพนิมิตปรากฏขึ้นในจิตของเรา เราก็พิจารณาภาพนิมิตนั้นให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน เสร็จแล้วก็ย้อนมาพิจารณา กายในกายตนนี้ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือบางครั้งเรานั่งสมาธิจิตสงบ อาจจะเห็นก้อนธาตุร่างกายเหล่านี้ เป็นอสุภะเน่าบ้างแห้งบ้าง แล้วก็สติเพ่งดูกายนี้ เมื่อเพ่งไปสักพักหนึ่งบางทีสภาวะธรรมแปรเปลี่ยนไป ร่างกายนี้เรา เน่าเปื่อยแตกสลายลงไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟลงไป แต่ถ้าเราสติ มาเพ่งดูกายในกาย ตน ที่เป็นอสุภกรรมฐานนี้ ถ้าร่างกายนี้ไม่แปรเปลี่ยนไป เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาแยกแยะ ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เมื่อจิตเห็นเช่นนั้น จิตก็จะรวมลงเป็นสมาธิ วางการพิจารณา พักอยู่ในความสงบ เมื่อจิตถอนออกจากสมาธิ เราอยู่ในอิริยาบถทั่วไปเราก็มีสติอยู่ในปัจจุบัน พิจารณาอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ ซึ่งยังมีอยู่ภายในจิต เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ เราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนา เมื่อทำจิตให้สงบก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา พิจารณา ตั้งแต่ อสุภกรรมฐานไปสู่ธาตุกรรมฐาน หรือพิจารณาจนจิตเข้าสู่ความว่าง พิจารณาซ้ำๆซากๆอยู่ในเรื่องของร่างกายเหล่านี้แหละ สภาวะธรรมอาจจะปรากฏขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะเห็นร่างกายนี้เป็นก้อนธาตุทั้งก้อน เป็นก้อนดินทั้งก้อนก็ได้เป็นธาตุดินทั้งก้อนก็ได้หรือพิจารณาร่างกายนี้อาจจะเห็นเป็น ธาตุน้ำไหลไปก็ได้ หรือจะเห็นเป็นธาตุไฟ ลุกขึ้นมาก็ได้ สภาวะธรรมนั้นปรากฏขึ้นเพื่อสอนใจของเราให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนนี้ เพื่อให้จิตใจเรานั้นปล่อยวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ถ้าจิตยังไม่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเมื่อไหร่ เราก็มีสติมีสมาธิมีปัญญาพิจารณาใคร่ครวญอยู่เสมอ แต่ขณะที่เราพิจารณาร่างกายนี้ถ้ามีเวทนาเกิดขึ้น มีเวทนาทางร่างกาย เราก็เอาสติปัญญาพิจารณาก้อนธาตุอันนี้ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ว่าก้อนธาตุอันนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ ไม่ใช่กายนี้ เป็นคนละส่วนกัน พยายามแยกจิตออกจากกาย แล้วก็พิจารณาเวทนาว่าอาการเวทนาที่เนื่องด้วยกายนั้น ก็เป็นเพียง แต่สักแต่ว่าอาการนั้นหนึ่ง ซึ่งเนื่องด้วยกายไม่ใช่จิตนี้ ร่างกายนี้ก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เวทนาซึ่งเป็นอาการเนื่องด้วยกายนี้ก็ไม่ใช่จิตนี้ จิตนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเวทนาก็เป็นส่วนหนึ่ง มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อมีสติเพ่งพิจารณา ร่างกายเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ มีสติพิจารณาเวทนา เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของเวทนา จิตก็อาจจะ วางกายวางเวทนารวมเข้าสู่ความสงบ และในระดับหนึ่ง เวทนาก็ยังมีอยู่แต่ไม่ทำให้จิตหวั่นไหว ถ้าจิตนั้นใช้สติปัญญาพิจารณากายเห็นชัดพิจารณาเวทนาเห็นชัดแล้วปล่อยวางลงไป จิตรวมลงสู่สมาธิ กายก็หายไปเวทนาก็หายไปจิตรวมเข้าสู่ความสงบซึ่งละเอียด กายก็ไม่มีเวทนาก็ไม่มีเพราะจิตเข้าสู่ความสงบซึ่งละเอียด มีสติอยู่ในปัจจุบัน มีแต่ความรู้ปรากฏอยู่ ก็พักจิตอยู่ในความสงบนั้น เมื่อจิตถอนออกจากสมาธิ กำลังของสติจะมีมาก ที่จะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเรา รู้เท่าทันอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความโลภ ความโกรธความพอใจความไม่พอใจ เกิดขึ้นไม่นานก็จะดับไปสติปัญญาพิจารณาละออกไปได้ง่าย เพราะเรามีสติปัญญาเฝ้าดูแลรักษาใจอยู่ ทุกๆขณะจิต ถ้าเผลอสติก็น้อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เรามีสติปัญญาที่พิจารณาเห็นกายในกายนี้ จะพิจารณาอาการ32ก็ดีจะพิจารณาสุภกรรมฐานก็ดีจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี เมื่อจิตเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ได้โดยเด็ดขาด จิตเราไม่สงสัย ในเรื่องร่างกายเราโดยเด็ดขาด พิจารณารู้รอบหมดสิ้นทั้งร่างกายที่เป็นอดีตร่างกายที่เป็นอนาคต ร่างกายในปัจจุบันสติปัญญาพิจารณาเห็นกายในกายนี้ ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ได้โดยเด็ดขาด จิตก็จะวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตนโดยสิ้นเชิง จิตก็จะเป็นอิสระ ความโลภก็จะดับลงไป ความโกรธก็จะดับลงไป ความหลงในกายตนก็ดับลงไป จิตก็จะมีแต่ความสงบเยือกเย็น ไม่มีความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย จิตก็จะเดินไปในท่ามกลางแห่งความสงบเยือกเย็น อันนี้เป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นแห่งการพิจารณาร่างกาย เพราะฉะนั้นการประพฤติบัติ ของพระเรา อย่าพากันประมาทในชีวิต เพราะชีวิตของเราทุกคนผ่านพ้นไปแต่ละวันแต่ละคืน ชีวิตเราก็ล่วงไปล่วงไป ความตายจะปรากฏขึ้นแก่เราเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เลือกวัย ไม่เลือกกาลเวลา เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทให้รีบเร่งขวนขวายบำเพ็ญเพียรภาวนาให้มากในแต่ละวันแต่ละคืน ถ้าจิตใจเรานั้นยังไม่สงบ เราก็พยายามที่จะสำรวมใจเรา ในการที่จะอยู่ในอิริยาบถนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมทำให้มากเจริญให้มาก ทำความเพียรให้มาก ทำอย่างไรจึงจะทำให้จิตใจเราสงบ ถ้าเรานอนมากไปก็พยายามหาเวลาที่เหมาะสมนอนแต่พอดี ถ้าเราฉันมากไปทำให้เกิดนิวรณ์ความง่วงเข้าครอบงำจิตใจของเรา เราก็รู้จักผ่อนอาหารฉันให้พอดี ถ้าเราทำความเพียรน้อยไปเราก็เพิ่ม ในการที่จะปรารภความเพียรให้มาก นอกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมแล้วเราก็สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนหรือทำอะไรมีสติกำกับใจไปตลอด เมื่อเรามีสติเฝ้าดูจิตของเราก็เห็นอารมณ์ภายในใจของเรา อารมณ์ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความพอใจความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นภายในใจเรา เราก็จะเห็น เมื่อเราเห็นอารมณ์กิเลสเราก็จะมีอุบายปัญญาพิจารณา ละอารมณ์ละความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิตใจของเรา เพราะอารมณ์ทั้งหลายมีความเกิดขึ้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา แต่เมื่อจิตเรารู้ไม่เท่าทันอารมณ์จิตเราก็หลงยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่เสมอๆภายในใจเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้บำเพ็ญในศีล ศีลของพระเราก็คือธรรมวินัยนะ ให้มีศีลเป็นฐานของจิตเราเป็นปกติเลย ทำสมาธิเป็นท่ามกลาง ทำสมาธิก่อให้เกิดความสงบ ของจิตให้ได้ เมื่อจิตสงบจิตเป็นหนึ่ง เป็นเอกตาจิตเป็นเอกตาลมมีสติอยู่ในปัจจุบันอยู่เสมอ ทุกๆอิริยาบถ เราก็สามารถที่จะเห็นจิตเห็นอารมณ์ได้ เมื่อกิเลสอย่างหยาบเกิดขึ้นเราก็มีอุบายปัญญาพิจารณาละออกไป หรือกิเลสอย่างกลางเกิดขึ้นเราก็มีอุบายปัญญาพิจารณาละออกไป หรือกิเลสที่ละเอียดเกิดขึ้นสติปัญญาซึ่งเกิดจากศีลสมาธิปัญญานี้ ก็จะสามารถที่จะ ละกิเลสให้ออกไปจากจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทพึงบำเพ็ญเพียรภาวนาทุกๆวัน ด้วยความไม่ประมาท หาโอกาสหาเวลาที่จะปรารภความเพียรอยู่เสมอ เพราะกิเลสนั้นไม่ได้อยู่ที่ กุฏิหรืออยู่ที่ศาลาก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ เราอยู่ที่ไหน กิเลสก็อยู่ที่ใจเรา ไม่ว่าเราจะไปปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาที่ไหน กิเลสก็อยู่ที่ภายในใจเรานี่แหละเกิดขึ้นที่ใจเรา การจะละกิเลสจะดับกิเลสก็ดับที่ใจเรา เพราะฉะนั้นพระพุทโธจึงสอนให้พวกเราบำเพ็ญในศีลสมาธิปัญญา เป็นเครื่องที่จะ ละความโลภความโกรธความหลงออกไปจากจิตใจเรา พึงพยายามที่จะบำเพ็ญภาวนาเพื่อที่จะ ชำระจิตใจเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ปราศจากความโลภความโกรธความหลงไปในใจเราจิตใจเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็น หรือมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
หัน ธมยังโอวาทกถาสาธุกรังภะทามะเส
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ